วิชาสัมพันธ์ไทย ฉัฏฐีวิภัตติใช้ในอรรถหกอย่างเข้ากับนามดังนี้ หนึ่ง แปลว่าของ เป็นเจ้าของ สิ่งของ เรียกชื่อว่าสามีสัมพันธะ อุทาหรณ์ภิกขุสสะจีวรัง อันว่าจีวรของภิกษุ ภิกขุสสะ เป็นเจ้าของจีวร สัมพันธ์ว่าภิกขุสสะสามี สัมพัน ธะใน จีวรัง สอง แปลว่าแห่งเนื่องอยู่ในหมู่ เรียกชื่อว่าสมุหสัมพันธะ อุทาหรณ์ โคนานังยูโถ อันว่าฝูงแห่งโคทั้งหลาย โคนานังเป็นฉัฏฐีวิภัตติพหุวจนะ ใน อรรถว่าเนื่องอยู่ในหมู่ก็คือ อยู่ในฝูงโค โคนานังสัมพันธ์ว่า สมุหสัมพันธะในยูโถ สาม แปลว่าแห่ง เป็นเจ้าของกิริยาอาการ เข้ากับนามกิจที่เป็นภาวรูป ภาวสาธนะ หรือ บทที่มี ตะตะ ตา นะยะ ภาวะ เรียกชื่อว่า ภาวาทิสัมพันธะ อุทาหรณ์ สาธุธัมมัสสะสุธัมมตา อันว่าความที่แห่งธรรมเป็นธรรมดี ธัมมัสสะ แปลว่าแห่งเป็นเจ้าของหรือว่าเนื่องด้วยกิริยาการ เรียกชื่อว่าภาวาทิ สัมพันธะในสุ ธัมมตา ปุริสัสสะปุริสัสสะทัสสนัง อันว่าการเห็น แห่งบุรุษ อันว่าการเห็นแห่งบุรุษ ปุริสัสสะทัสสนังสามารถแปลได้สองอย่าง แปลอย่างที่หนึ่งว่าอันว่าการเห็นแห่งบุรุษ อย่างที่สอง อาจจะแปลว่าการเห็นซึ่งบุรุษ อย่างที่หนึ่งถ้าแปลว่าการเห็นแห่งบุรุษนั้นหมายถึงบุรุษเห็น แต่ถ้าแปลว่าการเห็นซึ่งบุรุษแปลว่าเห็นบุรุษ ในที่นี้จะใช้เป็น ฉัฏฐีวิภัตติที่แปลว่าแห่ง การเห็นแห่งบุรุษ ปุริสัสสะ ทัสสนังปุริสัสสะสัมพันธ์ว่า ภาวาทิสัมพันธะ ในทัสสนัง อีกตัวอย่างปุริสัสสะอาคมนัง การมาแห่งบุรุษ ปุริ สัสสะ ภาวาทิสัมพันธะ ในอาคมนัง สี่แปลว่าเมื่อเป็นประธานในภาคอย่างที่ แทรกเข้ามา เรียกชื่อว่าอนาทร มีอนาทรกิริยาลับ มีอ นาทรกิริยา ลับ อุทาหรณ์ มาตาปิตูนัง รุทะมานานัง อาคารัสมา อนาคาริยังปปชิ เมื่อ มารดาและบิดาทั้งหลายร้องไห้อยู่ เขา บวชแล้ว จากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือน มาตาปิตูนังเป็นฉัฏฐีวิภัตติแปลว่าเมื่อเป็นประธานในภาคอย่างที่ มีอันตมานะหรือว่าตปัจจัยประกอบด้วยฉัฏฐีวิภัตติเหมือนกัน เรียกชื่อสัมพันธ์ว่า อนาทระใน รุทะมานัง มานานัง รุทะมานานังอนาทระ กิริยา ห้าแปลว่าแห่งหนา เป็นจำนวนที่รวมกันอยู่ซึ่งจะต้องถอนออก เรียกชื่อว่า นิทารณะ มีนิทารณียะ รับ อุทาหรณ์ มนุสสานัง ขัตติโย สูระตโม แห่งมนุษย์ทั้งหลายหนา อันว่ากษัตริย์ เป็นผู้กล้าที่สุด มนุสสานังเป็นฉัฏฐีวิภัตติแปลว่าแห่ง หนา เป็นจำนวนมากมีศัพท์ที่จะต้องถอนออกก็คือขัตติโย คำว่ากษัตริย์นั้น เป็น บรรดามนุษย์คนหนึ่งในมนุษย์ทั้งหลายหรือว่าแห่งมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์สานัง แปลว่าแห่ง มนุษย์ทั้งหลายหนาสัมพันธ์ว่านิพ พา ระนะใน ขัต ติโย ขัตติโยนิ ทาร ณียะ มนุสสานังนิทารณะในขัตติโย ขัตติโยนิทารณียะ หมายถึง จำนวนมากแล้วก็หยิบขึ้นมาพูด อย่างหนึ่งอย่างใดในจำนวนที่กล่าว หกแปลว่าซึ่ง เป็นกรรมในบทที่เป็นนามกิจ เว้นแต่ศัพท์ที่ประกอบด้วยตุงปัจจัย เรียกชื่อว่าฉัฏฐีกัมมะ อุทาหรณ์ จิตตัสสะทะมะโถสาธุภวิสันติธัมมัสสะ อัญญา ตาโร อุทาหรณ์ที่ หนึ่ง จิตตัสสะทมโถ จิตตัสสะทมโถนี้ ทมโถถือว่าเป็นศัพท์ที่มาจากปัจจัยกลุ่มนามกิจ ฉัฏฐีวิภัตติก็คือจิตตัสสะ ฉัฏฐีวิภัตติเข้ากับปัจจัยที่ประกอบมาจาก นามกิจก็คือธรรมโถ หากฉัฏฐีวิภัตติแปลว่าซึ่งเรียกชื่อสัมพันธ์ว่า ฉัฏฐีกัมมะ จิตตัสสะฉัฏ ฐี กัมมะ ในทะมะโถ จิตตัสสะฉัฏฐีกัมมะในทะ มะโถ ตัวอย่างที่สอง ชนทั้งหลาย เป็นผู้รู้ทั่วซึ่งธรรมภวิสติจักเป็น ธัมมัสสะเข้ากับตุปัจจัยในที่นี้เป็นตุปัจจัยอัญญาตาโล แก่เป็นพหุวจนะ อัญญาตุอัญญาตาโร ธัมมัสสะ ธัมมัสสะ ฉัต ถีกัม มะใน อัญญา ตาโร อัญญาตาโร จบ สัมพันธ์ในฉัฏฐีวิภัตติที่ใช้ในอรรถหกอย่าง